بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชม รายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับครั้งนี้ก็คงจะต่อยอดจากครั้งที่ผ่านมาเรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องอัตตะกวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความหมายและก็ภาพลักษณ์ของคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเราก็จะพูดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ ขอนำเสนออีกภาพหนึ่งของความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคือ ผมพยายามนำเสนอหลายๆภาพของความยำเกรงเผื่อว่าเราไม่ได้ภาพนี้ก็สักภาพหนึ่งก็ยังดีเพราะจะได้ เราสามารถที่จะบอกแก่ตัวเองว่าเราเนี่ยพอจะมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺคือเราบอกแก่ตัวเราเองนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปบอกคนอื่นว่าฉันได้เป็นคนยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะ ไม่ต้องไปเป่าประกาศไม่ต้องไปโพสต์ไม่ต้องไป โฆษณา ให้ผู้คนทั้งหลายได้รู้เรื่องของเราแล้วครับในสิ่งที่เป็นความดีงาม ที่จริงเรื่องของเราไม่ว่าจะเป็นความดีงามหรือเป็นความเลวร้ายเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะไปเป่าประกาศให้ผู้คนได้รู้นะครับ เพื่อเราจะได้ มีความรู้สึกเราจะได้ตระหนักในความอิคลาสในความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มาดูคำพูดของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ซึ่งอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยเราก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแม้ว่าท่านจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงไม่กี่ปีก็ตามเนี่ยแต่ท่านก็ใกล้ชิดในช่วงที่ท่านมีโอกาสเนี่ยท่านใกล้ชิดอย่างมากจนกระทั่งได้มีโอกาสจดจำรายงานหะดีษของท่านนบีเนี่ยหลายพันหะดีษด้วยกันนะครับ มาดูนะครับว่าอบูฮุรอยเราะห์พูดว่าอย่างไรเกี่ยวกับอัตตักวานะครับ ปรากฏว่า มี ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้ถูกถามถึงคำว่าตักวา นะครับ คำตอบของท่านเนี่ยเป็นการถามย้อนกลับ นะครับคำตอบของอบูฮุรอยเราะห์ที่เมื่อมีคนถามถึงว่าเมื่อมีคนถามถึงคำว่าอัตตักวาคำว่ายำเกรงเนี่ยอย่างไรแบบไหนปรากฏว่าท่านกลับถามย้อนกลับถามว่าอย่างไรครับ ถามว่า ท่านเนี่ยเคยเดินในทางที่มันมีขวากหนาม มีหนามมีสิ่งที่มันเป็นอันตรายเนี่ยอบูฮุรอยเราะห์ถามคนนั้นย้อนว่าท่านเคยเดินไหมหนทางเส้นทางแบบเนี้ย คนนั้นก็ตอบว่านะเคยครับ ท่านก็ถามอีกว่าแล้วคุณทำอย่างไร ทำอย่างไรครับพี่น้องลองนึกดูเราเนี่ยเวลาถ้าเราเดินไป ในทางที่มันมีหนามมีตะปูมีกระเบื้องหรือมีเศษไม้ เศษหินอะไรที่มันแหลมคมเนี่ย เราลองนึกที่ว่าเราเดินแบบไหนเราเดินแบบ รีบๆเดินแบบจ้ำเอาจ้ำเอาอย่างนั้นเลยหรือเปล่าอบูฮุรอยเราะห์ก็ย้อนถามชายคนนั้นแล้วคุณทำอย่างไร นะครับชายคนนั้นก็ตอบว่า เมื่อฉันเห็นหนามเนี่ย ฉันก็จะรั้ง ฉันก็จะพยายามที่จะก้าว คือไม่ ระมัดระวังไม่ให้เท้าของเราหรือไม่ให้ส่วนร่างกายของเราเนี่ยโดนกับหนาม นะครับระมัดระวังที่สุดเลยนะครับ เช่นว่ารั้งผ้าขึ้นไม่ให้มันไปเกี่ยวกับหนามถ้าเรานุ่งผ้าหรือใส่โต๊บเนี่ยเห็นไหมครับเวลาเราเดินผ่านทางที่มันมีหนามไม่ว่าหนามอยู่ที่ทางหรือหนามอยู่ข้างๆเราก็จะระมัดระวังเสื้อของเราก็ดี ผ้าสรงของเราที่เรานุ่งก็ดีหรือว่าโต๊บที่เราใส่ก็ดีเนี่ยแม้กระทั่งเท้าของเราเราก็จะระมัดระวังพยายามให้มันรัดกุมที่สุดไม่ให้โดนขวากหนาม ปรากฏว่าพี่น้องที่รักทั้งหลายครับอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุก็บอกแก่ชายผู้นั้นว่านั่นแหละคือตักวานั่นแหละคือความยำเกรง นะครับเข้าใจไว้ไงครับ นั่นก็คือคำว่ายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็คือการที่เราก้าวเดินไป ในหนทางชีวิตของเราในโลกดุนยาเนี่ยก้าวเดินอย่างระมัดระวัง นะครับยิ่งสังคมทุกวันนี้พี่น้องเรามองซ้ายมองขวานี่มีแต่อันตรายทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราก้าวเดินไปอย่างไม่ระมัดระวังเนี่ยโอกาสที่จะโดนเกี่ยวโดน ตำโดนแทงโดนหนามทิ่มตำโดนกระเบื้องบาด โดนตะปูเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวัง อันตรายรอบด้านเลยนะครับโอกาสที่เราจะไปเกี่ยวข้องไปข้องแวะกับสิ่งที่ฮารอมเนี่ย มาชาอัลลอฮ์สารพัดเลยนะครับในสังคม ปัจจุบันมองขวาเนี่ยนะครับระหว่างสิ่งที่เป็นความดีกับสิ่งที่เป็นความชั่วพี่น้องลองประเมินดูนะครับในสังคมของเราเวลาเรา ไม่ว่าเราจะอยู่กับที่หรือเราก้าวเดินไปมองซ้ายมองขวาดูที่ความระหว่างดีกับชั่วเนี่ยอันไหนมากกว่ากันนะครับเราต้องยอมรับว่าสังคมเมืองไทยสังคมกรุงเทพมหานคร และก็แม้กระทั่งต่างจังหวัดเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นความเลวร้ายเนี่ยดาดื่นมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่เราจะต้องเดิน ไปด้วยความระมัดระวัง ก็เหมือนกับเราเดินในทางที่มีหนามมีตะปูมีกระเบื้องมีเศษไม้เศษหินเศษที่สิ่งที่เป็นอันตรายเต็มไปหมดเลยแน่นอนครับเราคงจะไม่เดินอย่างลวกๆไม่เดินอย่างจ้ำเอาจ้ำเอาไม่เดินอย่าง ไม่ดูตาม้าตาเรือภาษาชาวบ้านอย่างนั้นก็คือแน่นอนครับเราจะเดินอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับอันนี้ก็ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกแก่พวกเราไว้นะครับ ซึ่งจาก คำพูดของอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยก็มีนะครับมีผู้นำไปแต่งไปประพันธ์เป็นบทกลอนนะครับ คอลลิซซุนูบะซอกีรฮาวะกะบีรฮาฟะฮวัตตักวา จงละทิ้ง บาปไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ นั่นแหละคือตักวา วัสนะกะมาชินฟาวกะอัรฎิชาวกิยะฮซรมายะรอยะฮซรุมายะรอ ท่านจงทำเหมือนกับผู้ที่เดินไปบนผืนแผ่นดินที่มีหนามมีสิ่งที่อันตราย ซึ่งเขาจะเดินเขาจะระมัดระวังในสิ่งที่เขามองเห็น ลาตะฮกิรันนะศอกีเราะตันอินนัลญิบาลมินัลฮะซอ ท่านอย่าดูถูก บาปเล็กน้อยบาปเล็กๆอย่าดูถูก เพราะว่าแท้จริงภูเขานั้น มันก็มาจากก้อนกรวดเล็กๆนี่แหละ รวมกันเข้ากลายเป็นภูเขาขึ้นมาได้ก็เหมือนกันบาปเล็กบาปน้อยที่เรามองข้ามเนี่ย นะครับนานวันเข้ามันชินเป็นนิสัยติดเป็นนิสัย มันอาจจะ รวมตัวกันกลายเป็นเหมือนอย่างภูเขาก็ได้ที่ภูเขาก็ประกอบขึ้นมาจากอัลฮะซอก้อนกรวดก้อนหินก้อนเล็กๆนี่แหละครับ มากเข้ามากเข้าจนกระทั่งกลายเป็นภูเขาเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับบาปเล็กนี่ถ้าหากว่าเราทำมันบ่อยทำเป็นประจำ ทำแล้วไม่ยอมตะบัดตัวเรา ตั้งแต่ ตอนเริ่มแรกแล้วมองว่าบาปเล็กน้อยไม่เป็นไร ก็เผลอตัวทำไป หลงกลชัยฏอนมารร้ายและพอทำไปแล้วโอ้บาปเล็กเท่านั้นเองก็ไม่คิดที่จะเตาบะตัวไม่คิดที่จะกลับเนื้อกลับตัวไม่คิดที่จะดีลีทความชั่วที่ทำไปไม่คิดที่จะลบความชั่วที่ทำไปสุดท้ายมันก็สะสมสะสมสะสม อัลลอฮุอักบัรลาตะฮกิรันนะศอกีเราะตันอินนัลญิบาลมินัลฮะซอ ท่านอย่าดูถูกบาปเล็กๆเพราะว่าแท้จริงภูเขานั้นมันก็มาจากก้อนกรวดเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อะฮัมมียะตุตตักวา ความสำคัญของอัตตักวานะครับมาดูนะครับว่า อัตตักวามีความสำคัญอย่างไรบ้าง นะครับประการแรกเลยนะครับ อุลามะบางท่านสรุปไว้อย่างนี้นะครับว่า อัตตักวาเนี่ยคือ นะครับ คือกาลิมาตุลอิคลาสถ้อยคำแห่งความ บริสุทธิ์ใจเนี่ยมันก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นี่คือกาลิมะอิคลาส ถ้อยคำแห่งความอิคลาสแห่งความ ขจัดขัดเกลาร่างกายจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ผุดผ่องที่สุดนั่นคือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เห็นไหมครับในตอนใกล้จะตายเนี่ยสอนอะไรแก่คนใกล้ตายครับพี่น้อง ไม่ได้สอนอะไรเลยนะครับ สอนอยู่วรรคเดียวสอนอยู่ประโยคเดียว นั่นคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ที่บางคนเรียกตามภาษามาลายูว่า มุจะ เรียกตามภาษามาลายูว่ามุจะที่จริงมุจะก็คือกล่าวนะครับ ถ้อยคำแห่งความอิคลาสแห่งความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และถ้อยคำนี้แหละครับตุซัมมากะลิมะตัตตักวา ถูกเรียกว่าถ้อยคำแห่งความยำเกรง อัลลอฮฺอักบัรเห็นไหมครับ ความยำเกรง คุณค่าของมันสูงส่งมากเลยทีเดียวสถานะของมันสูงส่งเลยทีเดียวนั่นคือมันเป็นถ้อยคำแห่งความอิคลาสแห่งความบริสุทธิ์ใจและที่สำคัญนั่นคือถ้อยคำแห่งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถูกเรียกว่าถ้อยคำแห่งความยำเกรง นะครับเพราะฉะนั้น เราสามารถสัมผัสถึงความยำเกรงของผู้คนได้ด้วยกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และก็ปฏิบัติตามลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บอกอะไรครับไม่มีพระเจ้าที่ถูกเคารพบูชากราบไหว้อย่างเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเราเปล่ง วาจาปฏิญาณออกมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องปฏิบัติให้สมจริงด้วยนะครับ ทำให้จริงเหมือนดังที่เราได้กล่าวออกไปนะครับทำให้จริงเหมือนอย่างได้กล่าวเพราะฉะนั้นนี่แหละคือ ภาพแห่งความยำเกรงภาพแห่งความผุดผ่องบริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ยมันจะปรากฏชัดด้วยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และนี่คือกะลิมะตุตตักวาอัลลอฮ์ได้บอกแก่พวกเราในอัลกุรอานนะครับ อายะที่16สุเราะห์อัลฟัตห์นะครับเป็นอย่างนี้นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها بكل شيء عليما อัลลอฮ์บอกว่าจงระลึกนึกถึงในขณะที่ บรรดากุฟฟาร์บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยได้ทำให้ความยโสความโอหังได้มีขึ้นในใจของพวกเขา ความโอหังความอวดใหญ่อวดโตอวดบารมีอวดอำนาจอวดอิทธิพล อันนี้เป็นพฤติกรรมปกติแล้วของคนผู้ปฏิเสธศรัทธา อัลลอฮ์บอกว่าจงระลึกถึงในขณะที่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยได้ทำให้ความยโสโอหังเนี่ยเกิดขึ้นมีในหัวใจของพวกเขา อันเป็นความโอหังแห่งยุคยาฮิลียะห์ ยุคแห่งความป่าเถื่อน อัลลอฮฺอักบัรดังนั้นพี่น้องครับความยโสความโอหังความอวดอำนาจอวดบารมีเบ่งเนี่ยบางคนบอกว่าเบ่งเนี่ยนี่คือเป็นบุคลิกเป็นนิสัยของคนในยุคยาฮิลียะห์นะครับ เมื่อคนกุฟฟาร์เมื่อผู้ปฏิเสธศรัทธาพยายามให้มีปรากฏการณ์พยายามให้มีภาพลักษณ์อย่างนี้ ในซีกของผู้ศรัทธาเป็นไงบ้างครับ อัลลอฮ์ได้ ทำให้อัลลอฮ์ได้ประทานความสงบเสงี่ยม ความสงบนิ่ง ไม่หวาดผวาไม่หวาดระแวงพวกนู้นพยายามเบ่งอวดอำนาจอวดอิทธิพล พยายาม ข่มขู่ แต่อัลลอฮ์ทำให้บรรดาผู้ศรัทธาทำให้รอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ย สงบนิ่ง เห็นไหมครับมีสมาธิ เหตุการณ์สถานการณ์ จะอุลมานสับสนวุ่นวายสักขนาดไหนแต่ รอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยนิ่ง เห็นไหมครับมีสมาธิคนเราเวลาทำอะไรมีสมาธิเนี่ยมันจะมีเป็นงานผลงานที่ออกมาเนี่ยจะมีคุณภาพมากเลยทีเดียว แต่ถ้าเราอ่อนไหวตามกระแสอ่อนไหวตามสังคมอ่อนไหวตามสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น พี่น้องครับ อันตราย อันตรายนะครับอันตรายอันตรายพร้อมที่จะเกิดขึ้น นะครับ อัลลอฮ์ได้ประทานความสกีนะความสงบนิ่งลงมาแก่บรรดารอซูลแก่รอซูลของพระองค์และบรรดาผู้ศรัทธา และ ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมั่นอยู่กับกะลิมะตัตตักวา นะครับดำรงทำให้พวกเขาเนี่ยมั่นวาญิบเลยต้องมีกะลิมะอัตตักวานะครับ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ยึดมั่นในกะลิมะตักวา และอัลลอฮ์บอกว่าพวกเขานี่แหละคือ พวกเขาเนี่ยเหมาะสมที่สุดกับกะลิมะอัตตักวา และพวกเขาเนี่ยแหละคืออะห์ลีของกะลิมะตักวาอะห์ลีแปลว่าชาวกะลิมะตักวาชาวตักวาใครครับรอซูลและบรรดาผู้ศรัทธารอซูลและบรรดาผู้ศรัทธานี่แหละคือชาวตักวา วะกานัลลอฮุบิคุลลิชัยอินอาลีมา และอัลลอฮ์คือผู้ทรงรู้เห็นผู้ทรงรอบรู้อย่างยิ่งต่อทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องที่รักทั้งหลายครับครั้งนี้เราคงจะได้ เพียงประการหนึ่งของ คุณค่าความสำคัญของคำว่าตักวานั่นคือมันเป็นถ้อยคำที่สูงส่งอย่างยิ่งนะครับ ถ้อยคำแห่งความตักวาก็คือกะลิมะอันอิคลาสถ้อยคำแห่งความบริสุทธิ์ใจนั่นก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเราซึ่งได้รับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มาตั้งแต่เกิดหรือบางคนเพิ่งได้รับเมื่อไม่นานนี้ จะอย่างไรก็ตามขอให้เรา สนองถ้อยคำนี้ให้มากที่สุด นั่นก็คือ สิ่งที่เมื่อเราประกาศตนว่าเรายอมรับอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว นะครับ ทุกส่วนของร่างกายของเราพฤติกรรมที่เราแสดงออกมา คำพูดวาจา ความรู้สึกนึกคิดสายตาหูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะปรากฏออกมาจะแสดงออกมาสอดคล้องกับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือสนองพระบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวและนี่แหละครับคือ อัตตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คงจะจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์นะครับครั้งหน้าเรามาทำความเข้าใจกันต่อว่า อัตตักวามีคุณค่ามีความดีงามอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก่ผู้ศรัทธานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์